วันนี้เราจะเอา ตีนไก่ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย กินให้จุใจไปเลยวันนี้ อันนี้เป็นเกี๊ยว
หนูยำชา
เอาชิ้นปลาอีกนะเพื่อน โอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะ นี่เขาจะมีทั้งยำ มีทั้งชาบูเพื่อนๆ แม่น้องไอติมเลือกกินยำ ชาบูไม่เคยกินว่าอร่อยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาชิม
รสชาติคล้ายๆนั่นแหละ พอพี่เอามาทำแล้วมันรสชาติมันไม่ค่อยได้ พอเคี่ยวมันไม่กลม
อันนี้คือยำนะคะเพื่อนๆ จะยำ ทั้งยำทั้งชาบู
จ้ะ ใส่น้ำยำค่ะ นี่นะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้ขายที่ไหนมั่งคะเนี่ย
ขาย จันทร์ช่องกระพัด อังคารคลองถมสามย่านค่ะ
ค่ะ
วันพุธวังพง พฤหัสวัฒนานุกิจสามย่านจ้ะ แล้วก็วันศุกร์วังพงจ้า
อ๋อ มีขายทุกที่เนาะเพื่อนๆ ถ้าใครแวะมาวังพงและช่องกระพัดก็มาชิมได้ แม่น้องไอติมเพิ่งกินครั้งแรก แม่น้องไอติมสั่งยำ วันนี้จะกินยำ อันนี้เป็นน้ำจิ้มชาบู เพื่อนๆ แม่น้องไอติมก็ใกล้จะได้แล้วนะ รอนานมาก ลูกค้าเต็มเลย เดี๋ยวแม่น้องไอติมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ สำหรับคลิปมาพากินยำนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็มาอุดหนุนได้ ร้านนี้ อยู่วังพงเรานี่แหละ แต่วังพงแถวช่องกระพัดเรานี่แหละ สำหรับวันนี้สบายดี